私は綺麗な女性が好きです。そして社員は皆共通の目的を持ってます。それはタイの方、皆さんそれなりに自分なりに美しくなっていただきたいのです。私はタイの女性に美しさを提供いたします。
J-Cosme ซีรั่มสูตรผสานพลังน้ำบริสุทธิ์จากธารน้ำแข็ง เมืองทาเทยาม่า ประเทศญี่ปุ่น ผ่านกระบวนการคัดแยกน้ำบริสุทธิ์ตามสูตรเฉพาะของ J.COSME พร้อมสุดยอดนวัตกรรมซินเอทซึ่งเลียนแบบโครงสร้างการทำงานของโปรตีนโพลีเพปไทด์ในพิษงู J.COSME V Serum Mist จึงช่วยฟื้นบำรุงผิวได้อย่างรวดเร็ว เพื่อผิวเนียนเรียบ เต่งตึงขึ้น และช่วยลดเลือนริ้วรอยอย่างมีประสิทธิผล อีกทั้งยังเติมความชุ่มชื้น ให้ผิวชั้นบนดูอิ่มน้ำ ยกกระชับ และเปล่งปลั่งจนคุณรู้สึกได้ เพียงสเปรย์ตามจุดที่แนะนำวันละสามครั้ง แม้หลังแต่งหน้า เพิ่มประสิทธิภาพเพื่อผลลัพธ์รวดเร็ว และยาวนานยิ่งขึ้น โดยวิธีนวดกระชับผิวตามแบบฉบับของ V Serum Mist หลังใบหู ข้างลำคอ ใต้วงแขน ไหปลาร้า J.COSME สุดยอดเทคโนโลยีรางวัลโนเบล สูตรเฉพาะสำหรับ J.COSME สารสกัดเข้มข้นสูงจากข้าวโอ๊ต ซึมซาบบำรุงลึกถึงชั้นผิว ช่วยฟื้นบำรุงริ้วรอยและร่องลึก พร้อมยกกระชับจนคุณสัมผัสได้ ด้วยนวัตกรรมโอซิลิฟ ตอบทุกโจทย์ผิวหย่อนคล้อย ริ้วรอย ขาดความชุ่มชื้นและดูมีอายุ เพียงวันละครั้งก่อนนอนเพื่อผิวสวย รูปหน้าสมบูรณ์แบบ หลังใช้เพียงสองชั่วโมง J.COSME ซี ซี Crystal Cover Cream ปรับสภาพผิวก่อนเมคอัพ เพื่อผิวเปล่งประกาย กระจ่างใส และดูเป็นธรรมชาติ ปกปิดเนียนเรียบ คงความชุ่มชื่นยาวนาน ด้วยส่วนผสมหลักจากไข่มุกอาโกย่า ประเทศญี่ปุ่น olive oil squalene และคอลลาเจน เพิ่มพลังปกป้องยิ่งขึ้นด้วย เอส พี เอฟ สามสิบห้า ปกป้องผิวจากแสงแดดยาวนาน สิบเอ็ด ชั่วโมง บางเบาไม่เหนอะหนะ ปกป้อง บำรุง และปกปิดในขั้นตอนเดียว
美しさは何でもいいわけではありません。J コスメ、美しさはあなたの証明です。
J-Cosme。